พี่ชายแท้ๆ แซมยุรนันท์หล่อแพ็คคู่แซมยุรนันท์โพสต์ภาพกับพี่ชายคนโตแซวเหมือนเห็นตัวเองในอนาคต แซมยุรนันท์โพสต์ภาพกับพี่ชายคนโตแซวตัวเองเห็นหน้าตัวเองในอนาคต ชาวเน็ตลงความเห็นหน้าตาดีกันทั้งบ้านเลยจริงๆ เรียกว่าเป็นครอบครัวที่โครงหน้าเป๊ะหน้าตาดีกันทั้งบ้านจริงๆสำหรับครอบครัวของพระเอกตลอดกาลแซมยุรนันท์ ภมรมนตรีในวัยแซยิด หกสิบ ปี พร้อมกับแซวตัวเองว่าเหมือนมองเห็นตัวเองในอนาคต จากภาพมีพี่ชายคนโตและพี่ชายคนรองไล่เรียงกันตามลำดับ และเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นบอกเล่าไว้ว่า มองเห็นหน้าตัวเองในอนาคตเบย พี่ชายคนโตกับน้องคนเล็ก คนชอบเข้าใจผิดว่ากัปตันโยธิน ภมรมนตรีคือคุณพ่อ จริงๆแล้วเป็นพี่คนโตที่อายุห่างกัน ยี่สิบเจ็ด ปีครับ วันนี้เจอพี่ๆภมรมนตรีหลายคน กลายเป็นงานรวมญาติไปเลยครับ แฟนๆชาวเน็ตเห็นภาพครอบครัวอบอุ่นนี้แล้วต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างน่ารัก อาทิ สมัยหนุ่มๆต้องหล่อมากแน่ๆเลยค่ะพี่แซม หล่อทั้งครอบครัวเลยค่ะ หล่อทั้งบ้านและทั้งตระกูลเลยค่ะพี่แซม เป๊ะเลย เป็นต้น ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ